โยสวัสดีครับพบกับไทยบัดดี้ในเอ่อ Minecraft เอาชีวิตรอดนะฮะ อยู่กับผม พี ที ที Hero แล้วก็ RABJUMPER and JAMEZ นะฮะ
สวัสดีครับ
เฮ้ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า อ่า
ดีดี
โอเคโอเค
ได้ยินแล้ว
ต่อเลยต่อเลย มึงจะจัดฉากเยอะทำไมเนี่ย โอ้ย
เอาเตียง
ไปไปไปพร้อมแล้วพะสร้างบ้านเลย
ตึง
กูมาอวดผู้ชมแค่นี้แหละ
เอาเตียง
ฮะ
เตียงอยู่นี่ เตียงอยู่นี่
ครบแล้วครบแล้ว
ได้เตียงคนละอัน โอเค วันนี้เราจะเอากันที่สนใจ
กูเป็นคนถิ่นนะ
โจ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 
เราจะมาเปิดกัน เลยเลย
บอยแบนด์ซะเหลือเกิน เฮ้ย อะไรวะ
นะ
มึงเดินเข้ามาแม่งมีไม้ข้างล่างด้วย
ไหน
อ่า เฮ้ย สร้างบ้านไหนดีวะ สร้างใต้ดินไหมวันแรก
แล้วแต่จะ
เอาเอาเอาบ้านใต้ดินเลย
เออ บ้านใต้ดินกูสร้างเอง ขนาดนักแหละ
เออ
ทุกคนก็รู้ว่าถ้าสร้างตรงทรายจะเป็นยังไง ถ้าได้ดู Minecraft Hardcore
มึงอย่างงู
นี่ไงไอ้เหี้ยตันเลย ตรงนี้แล้วกัน
ไอ้จะข้ามแล้ว
จะมาบอกกล่าวเรื่อง จี ที เอ นิดนึงนะฮะ ก็คือผมไม่ทำแล้ว ที่ไม่ได้ลงคลิปมานานก็เพราะไอ้ จี ที เอ หอกนี่แหละครับ อ่ะ กูบอกแค่นี้แหละ
เฮ้ยมือแล้ว
มือแล้วเข้าบ้านดิ แป๊บ
ในบ้าน
โอ้โห เฮ้ย มืดว่ะ มืด
บ้านมีแค่นี้เลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย มันมืด
ไหน
เดี๋ยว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 กูทำให้
อ๋อ ไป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  โอ้ย ช่วยกันขุดดิ เฮ้ย โอ้ย อะไรวะ
เปลี่ยน
เอา เฮ้ย เอาจะขึ้นยังไงอะ มึงนี่ก็โง่เนาะ อ๋อ
เขาก่อนเขาก่อน
ไมค์ใครว่าช็อตดังแป๊ะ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 เลย ที่แน่หนึ่งในหนึ่งในนั้นมีไมค์กูด้วย
ใช่ไหม
ลงแล้วเลย
ใครสร้างทอร์ชได้บ้าง คลิปนี้ คลิปนี้ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะ เพราะว่าไม่ใช่ hardcore
นอนก่อน เฮ้ยไอ้สัตว์
โอ้โทษโทษ โทษ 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 ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ใช่กู
ไม่ได้ตั้งใจ โทษ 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 กูให้มึงขึ้นไปนอนบนบัลลังก์
เตียงกูหมด เตียง
เอาไป
โอ้ยเหี้ยบั๊ก
ไอ้เหี้ยใครตาย
กูติดบั๊กตาย
<laughs> ตกใจหมดไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แม่งโดนบั๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ กูทำเตียง เตียงสองชั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเตียงสองชั้นก่อนแป๊บแป๊บ
แล้ว แล้วแล้วพวก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเตียงชั้นแรกมึงอย่าเพิ่งนอนมึงอย่าเพิ่งนอน ไอ้เว้นมีเตียงยัง เตียง
มีนะเว้ย
มีแล้วสามชั้นเลยสามชั้นเลย มาเว้นสามชั้น มึงออก อ่า
เออ ไอ้ชนิดเราไม่ได้
อ่าเตียงสามชั้นลงนี้เว้ย
เออมันขุดก็ตาม มันต้องขุดข้างบนออกเออฉะนั้น
อ่าคุณเออเดี๋ยวบั๊กอีก บั๊กอีกตายห่าเลย
นอน
ป้าทูแม่ง นอนกันหมดแล้วกูนอนบ้าง โอ้ย เฮ้ยใครใคร
เฮ้ยเฮ้ย
บอกแล้วมันไม่ได้เชื่อกูยัง
กูอีกดิกูอีก เออ เดี๋ยวกูขึ้นไปข้างบนละ
กูลงไม่ได้
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงเสียงไม่คุ้นหน้าคุ้นตา เหี้ยมันเดินมากูอุ๊ยกล้าเหรอฮะมึงกล้าเหรอ เหี้ยตัวติดไฟมาเป็นโกสไรเดอร์เลย
เฮ้ยเดอร์แมน
อุ้ยเชี่ยเสียงอะไรวะ
ได้ยินเสียงไหม
เออได้ยินได้ยิน
เสียหลัง
ได้ยิน
เสียวนะมึง
ภาคนี้มี Herobrine ป่าวะ เจมส์ภาคนี้มี Herobrine ป่าวะ
ไม่มีไม่มีเอ้ย
มีมึงต้องลงมา
เสียงใคร วะ
I am the fat
แปดอัน อุ้ย ไอสัตว์หาย
โอ้ยตายหาแล้วโอ้ยเฮียวับมาหากูอีก เขาบอกว่าเจอ Enderman อย่าตบตานี่มันเรื่องจริงป่าวะ
จริง
จริงจริง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เลยนะ
มันมันกันได้หมดทุกคน
โอ้ยน้องวัวยืนให้กูตีใช่ไหมฮะ ฮะมึงรู้ไหมเนื้อวัวเนี่ยมันหนาแค่ไหน มันทั้งนุ่มๆเหนียวเหนียวนุ่มๆเหนียวเหนียวเออไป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 
โอเคเดี๋ยวกูไปหาทำเลสร้างบ้าน
เดี๋ยวกูขุดไม้ไปฝากเอาไปเอาไปเอาไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่
เฮ้ย
นี่
เอเดอร์แมนกลัวน้ำไม่ใช่เหรอวะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ Enderman กลัวน้ำเออว่ะ
เอเดอร์แมนกลัว
เออสร้างเอ้ยไอเว้นเว้นสร้างกลางน้ำเชื่อกูสร้างกลางน้ำปลอดภัยสุด เพราะว่า
เอาที่มึงสบายใจ
เอาจริงๆสร้างกลางน้ำเฮ้ยสร้างกลางน้ำเชื่อกูเพราะว่าสมมุติถ้าไอตัว
กูสร้างประตูน้ำเป็นด้วย
Enderman หรือ Creeper มามัน
มึงจะแหวกแนวไปไหม
ระเบิดได้มันก็ไม่เป็นไรนี่หว่า อ่า ไม้กี่แล้ววะ เออ สร้างนั่นแหละ เดี๋ยวช่วย แป๊บนึง
มึงบอกกลางน้ำเลยนะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ นี่แหละ ลึกๆยิ่งดี ไอ้เจมมาช่วยดิ
กูจัดให้
ไปไหนวะ
แป๊บนึง
ช่างไม่
เอาเออ เหี้ย เป็นผู้ชายเสือกใส่สกินผู้หญิง ไอ้หอกหัก เว้น กูว่ามันใช่ป่าวะ
ผีนะมึง
มันใช่ป่าวะ
อ่ะ
มันใช่ป่าวะ
ใช่ดิ
ใช่ ใช่ ใช่ผู้หญิงไหม
ใคร
ไอ้เจม
กูว่าน่าใช่
อ่า
กูว่าใช่เลยแหละ
ใช่ใช่ โอ้
ไม้กูหมด
ตั้งแต่กูทำมาทุกคลิปนี่แม่งไร้สาระชิบหายเลย ทำสักสิบชั้นไป บ้าน กระเทินทำ
ขยันเนาะ
<laughs> เออ อืม เช็ดโด ไอเจมมึงใช้ลำโพงเหรอวะ
แล้วไอ้เจมันหายไปไหนวะ
อืมใช้ลำโพง
โอ้ย ตุ๋มเลย เอ้ย ถ้าทำเบ็ดให้หน่อยดิ
ขอ
ทำเบ็ดให้หน่อย เอ่อ ตกปลาหมึก ปลาหมึกทำอะไรได้ป่าวะ เนื้อมันอะ
อะไร
เนื้อปลาหมึกอะทำอะไรได้วะ
ปลาหมึกนะทำสีดำได้
เหรอ เพื่อ
ต้มสี
เพื่ออะไรวะ ว้า โอ้ สวยงามพอสมควรนะบ้านเราเนี่ย
เหรอ
เออ ใช่ใช่ มึงไปย้ายสัมภาระเข้ามาได้เลย
ได้ละได้เอามาแล้วเอามาแล้ว
ไอ้เจมย้าย
อ่า เชส เชส ซึ่งแปลว่าหน้าอก ทุย เอ้ย ว่าไงน้องหมู น้องหมู โอ้ยเหี้ย น้องหมูเข้าบ้าน เออ มึงเสร็จกู เฮ้ย บ้านยังไม่มีหน้าต่างเลย
มึงจะทำอะไรหมู
โอ้ ปี้ ปี้ มึงเหี้ยอะไรฮะ บ้านกูนะ บ้านกูนะ ให้มันรู้บ้างว่าถิ่นใคร อ๋อ
ทางเข้าบ้านโคตรอินดี้
<laughs> ให้มันรู้ว่าถิ่นใคร อืม
นี่สกปรกเกิน
มึงไม่เอาเตาเผามา
เออ ไปเอามาไป
กูกลัวมากูลืม
โอ้โห ไอ้เหี้ย มองแทบไม่เห็นทางเข้า
กูลืมวางกูลืมวางโทษโทษ
ทางเข้าทางออกมอง
มึงวางประตูปะ
มองแทบไม่เห็น เฮ้ย เฮ้ย จำได้ว่าเราเปลี่ยนสีแกะได้นะ
เป็นได้
มึงอยากเปลี่ยนอ่ะ
ให้โลกใบนี้ให้โลกใบนี้เป็นสีชมพู
ให้โลกใบนี้ เป็นสีชมพู
แล้วดินอะไรวะมันสีเทากูเห็น ดินอะไรวะ
กูจะรู้ไหม
นี่ไงเออทรายทรายห่อเลยวะเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่เองมันคืออะไรวะ มันคืออะไรกูไม่รู้แต่กูเก็บกลับบ้านก่อนละ เตาเผาเยสมาแล้ว
มีใครได้คนแก่แล้วมั้ง
กูได้กูได้กูได้ดอก
ครบแล้วจ้ะ
ยังไม่ได้ขุดเลยเนี่ย
<coughs> ขอเอาคน
เอาที่นอนมายัง
ไม่ไม่ไม่ได้ตี อืมอืม
เอาที่นอนมายัง
ไหนแกะ
ว้าว ไปเอาเสบียงมาเพิ่มดีกว่า เอาเสบียงมาเพิ่มดีกว่า เก็บดอกไม้
เฮ้ยที่แกะแล้ว
วางจัดครับพี่น้อง
ยี่แกะสีดำ
ใช่ครับทุกคนก็ตามสไตล์ ถ้า มันเอ่อยังไงล่ะ ถ้ามันสิ้นวันนี้ก็คือว่าจบคลิปเหมือนเดิมครับความจำกูเหลือเท่าเดิม
คอมกาก
กากกากสัตว์
แล้วความจำเตือนจะรอดไหมนะ
อ่าขุดต้นไม้เอ้ยดอกไม้ โอ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยใครตกใจหมด นี่ฮะ
ติดกูทำไม
คือวิธีการตีกะหรี่ เฮ้ยใครอะ
เหี้ย
อ่าได้แล้ว
พุทธไปดูอะไรพุทธพุทธพุทธไปดูอะไรไปดูอะไร
ไหนไหนไหน ไหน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  วายไลน์กูเข้า <laughs> กริ้งกึ่งเลยเดี๋ยวกูโทรศัพท์กูออกก่อน
มึงทำบ้านได้สมส่วนมาก
ไม่เอา
อ่า เฮ้ยบ้านมีกระจกแล้วนะเว้ย ไม่ธรรมดาว่ะ
ไม่อยู่เนื้อแล้วอ่ะ
มึงจะสร้างไว้หลายอันเพื่อ
มันไม่สมส่วน
มึงสร้างไว้อวดใครวะ เหี้ย เผาเนื้อเผาเนื้อเผาเผาเผา อ๋อเฮ้ยขึ้นชั้นสองงี้อ่ะ อ่าขึ้นชั้นสอง ใช่ใช่ กูขุดมาตั้งเยอะทำไมกูได้แค่นี้วะเนี่ย
มีใครเคยเห็นทางเดินแหลกน้ำไหม
เจมเจมบันจี้จัมป์ไหมบันจี้จัมป์
พอเถอะพอเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแต่ง
เอากระจกมาใส่ดิ
เดี๋ยวกูแต่งบ้านสไตล์ modern ให้ดู
เออครับ
อย่างมึง กูกูสาวางดีๆแล้วเนี่ย
หรือถ้าใครถ้าใครไม่รู้วิธีสร้างบ้าน modern ดูคลิปนี้ก็ได้นะหรือว่าอยากดูแบบเต็มๆให้ไปดูคลิปแรกของผมเลยนะฮะ
ดินออกเนี่ย
วาย อ่า ชีสเสร็จแล้ว ชั้นสอง อ่า โอเค เอาชิต อ่า พวกมึงไปไหนกันวะ กูเห็นเดินไปเดินมานั่นแหละ
ผิดไหม
อ่า เสร็จ บันจี้จัมป์ ดุ๋ม ตุ๊ฟ อืม เกะกะเว้ย
เอ้ยมึงดูทางเดินเข้าบ้าน
แกะดอกอะไรวะ สีดำ
บริษัท
เออ ไม้ไม่มี อ่ะ ตอนนี้มีแล้ว ปั๊บ ปั๊บ นี่ได้แล้ว อ้าว เฮ้ย ไม้ บ้านสวยเปล่า บ้านสวยเปล่า ฮะ
ฮะ
No comment
โอ้โห เย็ด แม่งโคตรใจดำ อ่า โอเค
เราเรามีบันไดเข้าบ้านแล้วนะมึง
เชดู เก่ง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 เลยน้อง เฮ้ย มืดแล้วนี่หว่า
อืม
จะจบคลิปแล้วเว้ย แล้วกูโหดเปล่ากะเวลาจบคลิปได้ด้วยอะ ว้าว โหดเปล่า
ละ
เออ
ติดหัว
เฮ้ย
เป็นบันไดเข้าบ้าน
เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว กูจะทำขวานหินนี่หว่า เอ้า เอากูเริ่มบ้าแล้วเนี่ย
รู้ยังบันได
ฮะ อ่าขวานหิน
เติมดิเจมส์ ไม้หมด
เอ้ยไม้กูก็หมด เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
พาร์ทแรกทอสยังไม่มี
อ่า โอเค พอกูทำขวานหินปุ๊บ แม่งทำไอ้ขุดไม้เสร็จปั๊บ อะไรวะ เค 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 โอ้โห โอ้โห วันนี้บ้านเหรอเนี่ย
อืมทางเดินสวยแล้ว
ไอ้เหี้ย
ลงสีข้าวมั้ง
บึ้ม
มึงคิดว่ากูเป็น กู กูเป็นโมเสสเหรอ ทะเลแหวกอะ
ออกไป
ปิดบ้านกันหมา
กูอินดี้เว้ย
โอ้ ว้าว
เห็นได้ว่าตรงเนี้ย
เฮ้ย เช้าแล้ว หรือยังวะ
ยังเฮ้ยแล้วแต่
อ่า อ่า เยโต เออ โอ้โห มาถึงนี่มึงก็ยังเตียงสามชั้นเนาะ
อืม
มึงนี่เฟี้ยวฟ้าวรองเท้าแตะจริง
ขอนอนเตียงบน
อ๋อ เฮ้ย ใคร ใครมาแห่กูวะ มึงพูดก็ได้
นอน
ใครวะ อ๋อ ไอ้เหี้ย เฮ้ย นอนไม่ได้ มี monster
กูทำไมกูนอนได้
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ มึงเลิกพิมพ์ดิ เกะกะหน้าจอ
ตีตีซอมบี้ก่อนเด็กซอมบี้อยู่ใกล้
เฮ้ย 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 มึงจะรีบ มึงจะรีบจบรายการไปไหน รอก่อนดิ อ๋อ กูรู้แล้วตัวอะไร
บนบ้านยังมี
ข้างบ้านก็มี อ่ะนอน
ทำไมคุณบอก
โอเค แค่นี้ก็คงจะพอ อ่า ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะฮะ ถ้าอยาก เอ่อ ติดตามก็ให้กด กดอะไรวะเจมส์กดอะไร
ไลค์ ไลค์ด้วยนะครับ
อ่า ไลค์ subscribe และแชร์นะฮะ
ไปนอนดิลุก
ถ้าอยากติดตามคลิปให้กดไลค์ subscribe และแชร์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อนๆ อ่า กูจะนอนตอนไหนเนี่ย อ่ะ เอ้ย ถ้านอนมันก็จบคลิปใช่ไหม
เออ
อ่า อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ อ่ะ โอ้ยเหี้ยกูก็พูดมากแล้ว เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย